มาวิเคราะห์ที่เกมแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศที่เยอรมันนะครับในคู่ของทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับสองยักษ์ยุโรปนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับหลังจากเคยผลัดกันชนะมาคนละรอบชิงครับครั้งนี้เตะสนามกลางที่สตุตการ์ดนะครับความเข้มข้นเนี่ยระดับไฟแลบแน่นอนครับฝรั่งเศสครับเพิ่ง comeback สวยในรอบก่อนนะครับบุกแซงชนะด้วยพลังเกมรุกสุดโหดครับเอ็มบัปเป้ฟอร์มจัดจ้านยิงไปแล้วสิบประตูนะครับในหกเกมหลังให้กับทั้งสโมสรแถมยังแอสซิสต์ได้เพียบด้วยครับสเปนเองแม้ว่าไร้พ่ายมาสิบแปดเกมติดนะครับแต่ว่าเริ่มที่จะเสียประตูง่ายในรายการนี้ครับฝรั่งเศสเองเจอกับสเปนทีไรสู้ได้สูสีตลอดนะครับทั้งแพ้ทั้งชนะสลับกันไปมาห้านัดหลังสุดครับบอลนัดเดียวตัดสินแบบนี้เชื่อใจทีมที่มีทีเด็ดตัดเกมและแน่นอนว่าทัพเลอเบอร์มีอยู่เต็มมือครับคืนนี้ขอไว้วางใจเชียร์ทางฝรั่งเศสครับคิดว่าน่าจะบุกมาเบียดเข้าชิงได้คิดว่าทีมชาติฝรั่งเศสจะเบียดมาเอาชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับถ้าชอบแนวการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้สามารถกดติดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในทุกวันกับมิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ